ที่พักเขาใหญ่ที่ได้นอนเต็นท์ติดแอร์วิวภูเขาเย็นมีหมูกระทะบุฟเฟ่ต์พร้อมแอลแบบไม่อั้น
ตอน
ตื่นมาขี่ เอ ที วี ไปไหว้พระที่วัดพระขาวบอกเลยว่า joy มากพักชื่อว่า
ที่
Cat a Camp เลยค่ะเราจองกันมาแบบเต็นท์คนละพันสองเจ้าของรอต้อนรับอย่างดีเขาเป็น
ค่ะ นี่
pet friendly นะอินเสร็จก็จะได้แก้วแล้วก็กระติกน้ำแข็งน้ำหวานน้ำอัดลมแล้วก็น้ำเปล่าจะหยิบได้ตลอดเลยค่ะข้างในเตียงกว้างนอนสบายของในเต็นท์ก็มีให้ครบได้ห้องน้ำส่วนตัวค่ะจะอยู่นอกบุฟเฟ่ต์หมูกระทะและแอลจะเริ่มตอนหกโมงครึ่งถึงสามทุ่มนั่งทาน
เช็ค พวก ค่ะ ครบ เต็นท์ อืม
outdoor พร้อมดนตรีสดคือบรรยากาศดีสุดๆส่วนเรื่องแอลเนี่ยยกมาให้แบบไม่มีกั๊กถ้วยมีฟองแบบเต็มตู้หรือจะชงเป็นถังแบบนี้ก็ได้ย่างหมูกระทะกันไปจิบแอลกันไปคืนนี้หลับสบายจะบอกว่าไอติมอร่อยมากตื่นเช้ามาเขาก็เตรียมอาหารเช้าไว้ให้เรียบร้อยมุมก็จะเป็นเครื่องปรุงแล้วก็กาแฟนี้เราจะไปขี่
สุด เก๊ก ย่าง อยาก ตื่น อีก วัน
เอ ที วี กันรู้ที่ได้ขับลุยป่าไปวัดพระขาวคืนฝนตกวันนี้เละจัดเต็มมาไกลพอสมควรเลยใครอยากจะเดินขึ้นบันไดไปไหว้พระก็ได้เหมือนกันขากลับก็จะแวะถ่ายรูปกลางถนนคือเท่มากชอบมากบอกว่าที่นี่เขามีคาเฟ่แมวด้วยนะลูกค้าที่มาพักก็จะได้เข้าฟรีน้องๆอ้อนมากรับแขกขั้นสุดแมวที่บ้านยังไม่ทำแบบนี้เลยอะมี
เลือก เมื่อ ขี่ มุมนี้ ลืม สำหรับ แล้ว ใคร
plan เที่ยวเขาใหญ่ตามกันมาที่นี่ได้เลยจองระวังเพจปลอมกันด้วยนะคือเยอะมากโอนก็เช็คเลขเช็คชื่อกันดีๆนะคะทุกคนมา
ตอน ก่อน เรา
enjoy กันเยอะๆนะ